นี่แต่หมอพูดกินอะไร
สวัสดีท่านและท่านไทยสุขุสุขุนะครับเด้อเนาะมื้อนี้สร้างพ่อกับมาตัดผมเด้อเนาะมื้อนี้สิพาทีมงาน PN ตัดผมชายไปเตะบานเด้อเนาะ อันนี้นักเตะข่อยก็มาครบแล้วมาครบบ่ครบแน่เนาะ ทีมงาน PN เนาะ เสียลังมันจะรถเพิ่นเองไปเด้อนี่ เห็นว่ามันจะไปหาผู้สาวเพิ่นว่ามื้อแลงใช้ใจลงแน่นี่มื้อแลง ดีเจลงใช้ใจแล้วมื้อแลง
ว่าสิเอาย่นเครื่อง
เตรียมศาสตร์พร้อมแล้วมื้อแลงเพราะว่ายันยันใช้ใจยันใช้ใจ
ซี่แมสซี่ นี่เด้เบิ่งแมสซี่
บ่มี บ่มีหม่องนั่งถือถือศาสตร์ไปนำ
โอ้หมอนี่เนาะเอาเสือเมสซี่
โอ้มิสซี่บ่นี่มิสซี่ลาวนี่เนาะโอ้มิสซี่ PN ติมิสซี่ PN
แมสซี่ลาว
มิสซี่ PN นั่นนี่เนาะ
มันบอกลบล่าเป็นฉันแมสซี่ลาว
เอาเบอร์ว่าได้ไปแล้วว่าเบอร์นี่ มาอยู่บุการป่าจะหลบการป่าเออ อ่ะถ่ารถพี่น้องเอ้ยถ่ารถ
โอ้ฮาแลนด์โอ้
รถมาหลังเพราะว่าจะพาไปแปดโมงเนาะ
เออต่อก่อน
เหมือนเจอพลังใบพลังใบหัน
เอ๊ะ
พร้อมพร้อมเจอเด้อเนาะ ถ้าว่ายิ่งพลังยิ่ง
ฮาแลนด์ยัง
ก็ถ้าแพ้มันเดี๋ยวเพื่อนมาสิเพื่อนมาสิไปจะยังมา ว่าเพื่อน
เมสซี่สียางว่า
โอ้เพียนจะยิงพลังใบสามศูนย์หรอ แล้วน้องบ่ได้สามศูนย์บักเบิ้ลพนันนี่เดีว่าสิยางมากว่าซะโอ้ก็หนาจังว่าเฟิด
ว่า
จื้อไปเลยจื้อไปเลยหนาวนี่เด้อ
ยางมา
เออเก็บมาคุงไปนะ
นี่เด้อ จื้อได้หนาวนั่นนี่
ย างมาลุบลุบลุบ
เอาจะเมาเองอย่างเนาะ
วันนี้ไม่ต่ำกว่าสามเมตร
ตามกูซ้ำหนึ่งเจ็บพลังใหม่
เปิ้นเปิ้นเปิ้นสามเมตรได้ได้เปิ้นสามเมตรได้นี่
นอกมาเว้ย
อ่ะ พารถมากพี่น้องเอ้ย อ่ะรถมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานพลังใบพร้อมเจอโดดทีมงาน PN เฮา
สิเป็นเสียนะฮะน้ำเรือ
โอ้มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวสิถือให้
หมอนี่มักเลยไร้สดนี่
โอ้โอ้นี่อันนี้
เออเออ
อ๋อที่
นั่ง
เราพนัก
เบิ่งเอาเกือบขึ้นก่อน
นั่งอยู่นี่นะคนยังไงฟิวธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
นั่งอยู่นี่
เอาเว็บเนาะนางลมได้ไหมนางลมนางลม
บัวกระติบเขาลงมาที่
บ่นั่งนี่ได้ข่อย
ไปไปครับไป
เออเออ ตะเบ็ดกันยับลง
มึงก็ขึ้นดิ
เอาลง
ว้ายพร้อมกันหน่อยพี่น้องเอ้ยทีมงาน PN เฮาอันนี้ก็
ยับลงที่เบส
อันนี้อันนี้ส
นั่งนี่ได้กู
เปิ้นยับเขาไล่ไอ้หุ่น
ปอนเซอร์ใหญ่ได้นี่เนาะ
อ่ะ
สปอนเซอร์ใหญ่เนาะ
ถือให้นะ
มึงใส่กูนั่งนี่วะ
มันจะเตะบ่นี่
อ้าวบอกเวฟยังไง
เต้เลย
โอ้เตะบ่นี่
ไปยับไปเปิด
โอ้ลงลงไปกองไหนเนาะ
กองดัง
ไม่ยืนถ่ายยืนคือตอนน่ะ
อ่าทีมงานข่อยก็พร้อมเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ยับยับยับ
โอ้
แต่งตัวรอ
นักนักเตะเขามีเกมนำทางนะนักเตะเพียนบ่มีเกมนำทางไป
ใส่บาร์ตี้เด็กกระเพ
ยอมแค่นักเตะ
นาหัวแตก
โอ้คือคืออันเว้ยคือจังวะนะโคโคที่มึงโหไหนจังวะ
ครอบบ่
ขอบเจอกันขอบไปคือเดี๋ยวไปมัน
ฮะเกือบเกือบ
นักเตะเกมนำทางแล้วนักเตะเกมนำทาง
เกือบเกือบเตะบ้านหมดเลย
โอ้ ไปจำจ้ะบริจาค
เปิ้นเห็นบอกเกือบเตะบ้านกูอยู่หันเปิ้น
เมียหาวจะได้หาเนาะ เมียไปใส่บาตร
เออไป
คือว่าเลิกมันซ้ำเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ แน่ๆพวก
ยังมีคนพวกคน
ไอ้พวก ต้องมาตีรองเท้าข่อย
ต้องสั่งต้องสั่งของบไดมาจ้ะ
ตอนเนี่ยมันดี
แล้วมีคนมาคนเนาะลงว่อมลงว่อมฮะ ใช้เกือบใช้เกือบโดดลงว่อมถาเขาห้ามากกว่าเท่าได้เปรียบ ทีมงาน PN พอ
มัดแน่เกิม
ไอ้พวก ใส่รองเท้าข่อยไอ้พวก
ห่วย
ใช่ก็อยู่หันนั่นติ
แม่งอีสั่งไอ้พวก
ผมว่าได้ใส่นะเบบ
โอ้ไอ้พวกเอามาดีๆที่ว่า
ไอ้ ไอ้ต้องกู้ไฟ
อ่ะไปใส่วะ
เสือไฟ
ให้เลยเด้
ไอ้ลูกสู้โอ้ไอ้พวกนะข่อยรอดเจ้า
หันเด้อยู่กดมึงหันเด้
อืมนี่อ่ะสบายดีเนาะ
อันนี้สบายดีติ
โอ้สบายดี
พอดีเนาะ
สบายดีเนาะพี่น้องนะไปลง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 ซ้อมซ้อม
นี่ฮะสิเอาเกือบถ้าใส่เกือบก็เนาะสิลงไปบ่
ไปเอาไปดิโอ้ต
เดี๋ยวฮะสิไปสอบกูเนาะเอา
ฮะมึงเอาถือมายัง
ตอนนี้ห้ากามาเหาะเดินเดี๋ยวเนาะทุกทุกคนเนาะ
เรือนมึงคือหัวขาดวะ
ใส่เกือบใส่เกือบใส่เกือบห้ามห้ามห้ามเด้อ
เลื่อนเปียกโดนเปียกใส่เกิบที่พวกเจ้า
ใส่แล้วอ่ะโอ้ถ่ายคลิปอีกอ๋ออีเต้ตีเกิบ
ตั้งกล้องก่อน
สวนแน่นอน
เฮ้ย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 แปดนะ
โอ้ฮักฮักฮักคือมาคัก
โอ้โบเบ็ด
นักเตะกองหนาเนี่ย
กัดเจ็บคอเจ้าติงน้อง
เดี๋ยวจะเตะหมอเปิดมาบอก
เดี๋ยวก็พูดคุณยังเป็นโลก บ่เปียกเนาะยิ่งเดือนชิบหายเลยสัตว์จ้วเลยนักบ่ได้มาบ่
ผ่านไปเลยความเสี่ยงของเรา
พากันมาดินนี่เนี่ยจะจ่อใกล้ๆจะจ่อจะซ่าอะไรจะซ่าไม่มีเวลาอะไรจะซ่าไม่มีคนมาเวลาเขาถึง
พวกจำไม่ได้อะไรพวก
อันนี้สมมติว่ายิงประตูเนาะนักเตะ PN เฮาก็สิดึงมาผสมแน่เนาะโคสารแน่แล้วก็พาโพแน่เนาะตะโพงแน่ผสมกันเนาะเพราะว่าสิบ่มีแตะบานเดียวเนาะเพราะว่าทีมงาน PN สร้างพ้องเองก็เมื่อไทยแน่เนาะไปอยู่เวียงแน่ก็เลยขาดนักเตะแน่เนาะอันนี้ก็มีแต่เราลูกแน่ผสมตัวจริงนับเนาะก็ส่วงว่อมถาเนาะว่อมถานักเตะฝั่งตรงข้ามเพิ่นพลังใบเนาะเขาบ่ทันมาปานนี้เก้าโมงปลายนะ จังหวะนี่เบอร์สามหายิงแห้งๆตีจังหวะนี่ฟรีคิกระยะใกล้
โอ้
ขามค่าดู
ความเอา
อ่ะจังหวะยืดเส้นยืดสายก่อนลงสนามเลยเนาะอันนี้อายน้องที่มันเปลี่ยนเพิ่นเนาะเพราะหนาเพิ่นบอกให้ยืดเส้นยืดสายเนาะแต่ว่าเวลาเราเตะเอ็นมันจะบ่ปั่นเด้อเนาะสำหรับหลายคนที่ว่าบ่ฮู้เนาะ
เบ็ดแต่เห็นเขากล้องดีๆที่เห็นหมดมีสนาเขาเห็นเขาว่าโอ้ยเท่านี้มาย้อนจะได้คือจักสิ่งได้ยืนก็ยังยืนบ่ได้
อันนี้ ทีมงานอายน้องเปลี่ยนเฮาสุขุสุคนเฮามื้อนี้พร้อมสู้เต็มที่มื้อนี้แพ้เด้อชนะก็จังบ่ว่าเนาะแพ้เด้อชนะก็สู้เต็มที่
กันที่ว่าที่บอกกันล้างซ้ายล้างซ้ายก็ว่า
ขาตรงๆขาตรงๆขาตรงๆไว้ขาตรงๆไว้นี่ว่าทะโลชักวาวรู้เห็นบ่ฮะขาอ่อนดอกแดกอยู่ฮะ
ไอ้บอกแซ่แน่น่ะดิโอ้ผู้ดีเห็น
เอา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 เยี่ยมบอกกับโซโล่เอาก็ได้ครับว่าเอาสเวฟโซโล่เด้อสเวฟโอ้เวฟหากองหนาแล้วนี่หนาเป่าเนี่ย
โอ้
เขาเนาะจะเลิกเลยจะเลิกเบิกตะนังเอ็มบีได้เลยอ้าวเอาเอาเอา
ท่านแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวบ่เอาเบิดเดี๋ยวเบิดทาจืดบ่นี่
พอแล้วบ่ ต้อง YouTube แม็กแม็กโจเพิ่นมาเยี่ยมยามทั้งเพียนทั้งผมชายสัมภาษณ์ก็ยืมพัดโตเพิ่นมาเนาะหรือว่ามาใส่หับใส่ทั้งงานพีอาร์พีเอ็นเนาะมื้อนี้มีจะได้สิบอกทีมงานพีเอ็นเฮา
สู้ๆเอาเส้มให้ได้นะ
จะจะจะจ้างเขาจ้างมาเลยจะมาฟรี
โอ้ขอให้เต็มใจมากนะ
ว่าเต็มใจมากเอาค่าตัวเขาเขาเขาจ้างอยู่เนาะตัดผมฟรีเป็นเดือนผมว่า
โอ้
เอาส่วนนั้นบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะมาฮอดวัดพี่สถานที่พักผ่อนแม่นวัดเด้อเนาะวัดกลางโค้งวัดเมืองโค้งเนาะนี่ทีมงานพีเอ็นเฮาบ่ได้เข้ากูว่าแล้วเขามาแต่บ้านเนาะแต่ว่าอาศัยวัดเพิ่นเนาะทีมงานนักเตะกว่าว่าสิวัดว่าสิไปเซาโรงแรมก็แต่ว่างบประมาณสปอนเซอร์ท่านมีสปอนเซอร์เด้อขอสปอนเซอร์เด้อบ่ได้มีเด้อทีมงานเพิ่นครบเบิดเอาเอาไปที่ให้กินนั่นที่นี่ว่าแต่ไทยสิมาให้กินจังดีตายได้ไหนเนาะ
อาจารย์สนับสนุนบัตร
คนไทยบ่กินที่เห็นบ่ในคลิปก็
โอ้ยบ้า นี่ว่ามีแต่ว่าขอลงครึ่งหลังเลยกันวันนั้นอันเด็กเขาอยู่บนเมียเอามาหนึ่งไม่ได้อยู่หรอกแค่นี้หรอกเบื่อดอกนั่นดังเนาะใช่ว่าผู้สาวถาดัง
ก็กักรถเพิ่น วันอยู่ในตาไปขี่รถวันไปวันมา
ชี้กันไปกันมา
อ่ะกินข้าวกันพี่น้องเอ้ยจังหวะกันใหม่เด้ออ่ะส่งกินข้าวกินน้ำเนี่ยยืดแข้งยืดขานอนทีมงานเพิ่นสายฟรีไฟกับฟรีไฟเนาะสายเสียหาผู้สาวกับเสียหาผู้สาวด้วยนี่เนาะแต่พ่อนระวังนะพ่อนเด้อเมียใจแข็งแรงจะเสียหาผู้สาวเด้อจังเด้อเพิ่นจังแม็กแม็กโจคือว่าแม็กแม็กโจสองยูทูบคือว่ามันนอนแบบผู้เดียวก็เมียอยู่ผู้เดียวโอ้ยตายเลยแม็กแม็กโจ โอ้หยุดสบายนะอยู่นี่เพราะว่าสถานที่รั้ววัดเนาะ นักเตะไป หยุดแข้งหยุดขาลอยประมาณสองชั่วโมง นี่ก็ที่งาน ตัวตึงฮะ ตัวตึงนั่นนะสวยกับผู้สาว
โซ่สกิลกัน
ช่วงสิไปเลยเนาะ ถ้า ซูเฟอร์ขับรถเป็นไปของน้ำงานเปลี่ยนทางกระเพาะ อันนี้อันนี้ใส่ซอสนี่ว่าเจ้าจริงน้อง ว่าคือขนาดว่าจะกับตันที่
เออโปรแค้นตัวนั้นมึงเอาไปใส่
มันใส่ปลอกแขนอ่ะสองแสนเลยครับปลอกแขนเลย นักเตะขอยกสิกลับแล้วผู้หนึ่ง มีปัญหาเรื่องครอบครัว โมเห็นเพิ่นในได้พูนข้างหลังพูน อ่ะขึ้นรถขึ้นรถเตรียมถานักเตะเฮา
ตาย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 
โอ้เบบ
โตจริงบ่จ้า
ชนะชนะ
ใกล้ก็บอก
ชนะ
ขอโทษน้ำตี
กำลัง
เออทำละ
ไอ้บอกว่าตอนนั้นโอ้โหน้ำเจ้าติงน้อง
ใช่กูเนาะโอ้ท็อปจริงน้องโอ้
ขอตายโอ้โหเจ้าติงน้อง
อ่ะมีแต่ว่าไปเจอกันอยู่สนามเนาะนัดสองเนาะ
ตอนมากคือบ่
สิแพ้หรือชนะก็สู้เต็มที่เนาะทีมงานเพนเฮา กำลังใจมาเต็ม
สกอร์เท่าไหร่บัดเนี่ย
แล้วก็นี่ประมาณ
หาศูนย์หาศูนย์
หาศูนย์
เขาเลยครับ
หาศูนย์เฮาเด้อเว้ยจังว่าเขาจังได๋เฮาว่าถ่อมตนนี่เฮาสู้เต็มที่โดดอ้ายน้องเฮา
หาศูนย์ลงสตอรี่เลย
บุย อ่ะเกียร์มาเด้อเนาะฮอดรอเวลามันหล่นนะพูที่ตะเวนยังอยู่พี่ ถ้าเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะ ทีมงาน PN ฉีดลงสนามเนาะเจอกับรอบมีเตอร์เนาะนัดที่สองเนาะ มาตีมาตีเข้ามาตีมาบอกตี ล้างเอ้ยใส่เกิดที่ล้างเอ้ยจะนั่งนี่เธอใช้โทรศัพท์ย้อนบ่ บ่เอาเสือเอาเสือให้หันแล้วบ่อย เอาเสือให้เตือนเด้อเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามถอนตัวนะ อ่ะจังหวะจบเกมเนาะเจอรวมมิตร แพ้ไปหาสามเลยเนาะทีมงาน PN เฮา ถือว่าเก่งเนี่ยเนาะสำหรับ ทีมงาน PN อันนี้เพิ่นก็นั่งกินน้ำเก๊กฮวยอยู่เนาะ ทีมงานเสียพรเฮา มาแล้วเมียหายแล้วมาแล้ว อันนี้ช่วงเบิ่งมันน้อยหนึงเนาะเพราะว่า ถ้าเบิ่งแป๊บนึงเพราะว่าเจ้าก็สิกลับเลยเนาะทีมงาน PN สู่เขาบ่ไหวเนาะพลังพลังบ่ไหวเมื่อยหลายฮ้อนตีนซ้ำเด้งเดียวไฟได้เต็มวันก็ได้ ทีมงานแม็กแม็กโจจะได้เกี่ยวไปแม็กโจใหญ่แม็กโจเอ้ย เอาแต่เจ้านี่คือเกิดคือโอ๊กหักนี่ อ่ะมีแต่ว่าสิกลับไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้จังโมงเนี่ยพ่อตอนนี้จังโมงนะฮะหาม จังโมงนะ
กินนะกินนะ
หามโมงไปนาที
มันก็ยินมาจีน่ะ
อ่ะก็จะประมาณนี้เด้อเนาะสำหรับ ลูกค้าหรือว่าที่ เอฟ ซี สร้างพวงในพีตันผมซ้ายเนาะ ถ้าเขาว่าส่งคลิปสร้างพวงก็อย่าลืมฝากติดตามไปด้วยเนาะพีตันผมซ้ายหรือว่าสอง YouTube พีตันผมซ้ายเนาะ แล้วก็ทีมงานแม็กแม็กโจเนาะเนาะพวกสาร เอฟ ซี เขาก็อย่าลืมฝากติดตามเลยเนาะ
เอาคนนี่เอาบานลงไหนยี่ล็อกโดดบาน
สิกลับแล้วบัดนี้อ่าเนาะฮะ
แต่ว่ายิ่งจังหวะยิ่งหัวลงไหน
ไปกลับแล้ว